เกยุนวันนะครับ ขอเชิญกล่าวแสดงความรู้สึกนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้านะคะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ ความรู้สึกนะคะ หลังจากนี้ก็คือจะได้กลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้ดีใจขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ได้รอคอยเลยนะคะ ความรู้สึกคือมาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้รอคอยวันเวลากลับบ้าน รู้สึกว่าทุกท่านที่นี่นะคะ พระคุณเจ้ากัลยาณมิตรทุกคนนะคะ ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ ไม่เคยให้ขาดแล้วก็ไม่เคยขัดนะคะ <laughs> คือดูแลเป็นอย่างดีตลอดนะคะ ขอ กราบขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะคะ ด้วยใจจริงนะคะ ขอบคุณมากๆที่ดูแล เมตตามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
นมัสการพระคุณเจ้าค่ะ แล้วก็ เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ วิภาวีมณีเนตร คณะกรรมการวัด ผู้ปกครอง แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ความรู้สึกของหนูก็คือ หนูมาที่นี่เริ่มต้นด้วยถอดหัวโขนทุกอย่างค่ะ ก็ไม่เอาความดังของอยู่ในประเทศไทยหรือครูระดับสูง หนูมาด้วยหน้าที่ของครูอาสาจุฬา ตัวแทนคนไทย หนูก็เลยทำทุกอย่าง เพราะว่าโอกาสหนูมีครั้งเดียว หนูก็อยากให้ทุกคนจำแต่สิ่งที่ดี แล้วก็ คือถ้าพูดตรงๆ คือทุกอย่างที่อยู่ที่นี่หนูไม่ได้ทำที่อยู่ที่ไทยซะทั้งหมด หนูก็มาเรียนรู้ที่นี่หมด ก็ หนูก็เลยชัดเจนเลยว่าการอยู่ที่วัด การคุยกับพระก็คือจากที่อยู่เมืองไทยคือ ไม่ได้คุยกันมากขนาดนี้ เพราะก็พระก็จะเข้าถึงยากใช่ไหมคะ แต่อยู่ที่นี่คือกลายเป็นรู้สึกสบายใจ รู้สึกอบอุ่นใจ รู้สึกปลอดภัย แล้วก็ได้ฝึกทุกอย่างที่เราไม่ได้ทำ รวมไปถึง การคิดบวก ที่ท่านเจ้าอาวาสและพระทุกคนให้กับหนู หนูเลยรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดีไปหมด แล้วหนูรู้อย่างเดียวว่าหนูมีแค่ใจ หนูมีแค่แรง บางคนก็คิดว่า มีหลายคนที่บอกทำไมหนูแรงเยอะทำไมทำอันนี้ได้ทำไมทำอันนั้นได้ คือหนูอยากจะบอกว่าความจริงหนูไม่ได้แรงเยอะ หนูเพิ่งผ่าตัดมาด้วยซ้ำแต่คือหนูคิดว่าถ้าใจเราทำได้ ทุกอย่างก็ทำได้หมด ในส่วนของอื่นๆการเรียนรู้คน หนูยอมรับว่าอยู่ที่เมืองไทยหนูไม่ได้เรียนรู้สังคมมากขนาดนี้เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ระดับสูงเราอยู่อีกระดับหนึ่งที่คนเข้าหาเราแทนเราไม่ได้เข้าหาคนอื่นมากขนาดนี้ก็กลายเป็นหนูได้มีภูมิในการเรียนรู้คน ทุกคน แล้วก็ได้มุมมองหลายๆมุมมองที่หนูจะนำไปปรับใช้ที่เมืองไทย ในส่วนของเด็ก ก่อนแรกหนูก็เบลอนะคะเพราะว่าหนูสอนมัธยมหนูไม่ได้สอนเด็ก เล็กๆการสื่อสาร หรือแม้กระทั่งทุกอย่างคือมันท้อ แต่หนูเพิ่งมาทราบว่าเด็กที่นี่เขาไม่ได้มองเรา ภายนอกเขามองที่สายตาเขาให้เราด้วยใจ เขากอดเพราะว่าเมืองไทยกอดเด็กไม่ได้ มันก็จะมีห้ามกอดเด็กห้ามแตะต้องตัวเด็กแต่ที่นี่พอเรามาสัมผัสว่าเด็กกอดเราเรารู้สึกดีจากที่เรารู้สึกท้อจากที่เรารู้สึกว่า เราไม่โอเคเรากำลังปรับตัวไม่ได้หรืออะไรเด็กก็สามารถ ปลอบประโลมเราได้ ในส่วนของ พี่ๆป้าๆ หรือทุกคนที่อยู่ที่นี่หนูได้รับแต่สิ่งดีๆหมดเลยซึ่งหนูไม่คิดว่าการที่เราไม่รู้จักกัน จะพาเราไปกินข้าวจะพาเราไปเที่ยวบางคนคือบางท่านคือไปที่ที่ไปแล้วซึ่งไม่ต้องไปอีกก็ได้ แต่เขาก็พยายามพาเราไป แล้วก็ บางครั้งเรารู้สึกท้อ ก็จะมีทุกคนที่ support ความรู้สึกเราเสมอ เดี๋ยวนะ คือเขาไม่ได้เป็นอะไรกับหนู แต่เขาสามารถ support ความรู้สึกหนูได้ ให้หนูมีแรงสู้ต่อให้หนูทำ หน้าที่ให้ดีที่สุด ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่หนูได้เรียนรู้ที่นี่หนูก็จะนำไปปรับใช้ที่นู่น ให้มากที่สุดแล้วก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำที่นี่ให้ดีที่สุดเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงๆนะครับ นะของคุณครูแคทนะธนัชยาสุภสิริพิญโย คือเด็กของเราใน3คนเท่ากับ300นะ สอนเด็กอยู่เนี่ย3คนนี่เท่ากับ300คน ต้องใช้จิตวิทยานะครับแล้วก็ความรักเท่านั้นถึงจะสอนเด็กที่นี่ได้นะครับ ต่อไปขอเชิญคุณฐานิตหลอดเงินครับขอเชิญครับ
ทดสอบทดสอบ ครับ กราบเรียนนมัสการพระคุณเจ้านะครับแล้วก็เรียนผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิภาดีนะครับ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ก็ความรู้สึกที่ เอาตั้งแต่ได้มาเข้าร่วมโครงการก็รู้สึกดีใจมากนะครับเพราะว่าจริงๆผมฝันที่จะไปต่างประเทศก็มานานแล้วแล้วทีนี้พอดีผมรับราชการแล้วก็เลยล้มเลิกความฝันไปเพราะว่าเรารับราชการแล้วก็คงไม่ได้ไปไหนนะครับ พอดีมีโครงการนี้เข้ามาก็รู้สึกดีใจมากนะครับก็เลยลองสอบดูเคยสอบมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าครั้งนั้นผมสอบไม่ติดนะครับสอบไม่ได้นะครับแล้วก็ลองอีกทีดูนะครับเผื่อครั้งนี้เป็นโอกาสของเรา สรุปก็เป็นโอกาสของเราจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณทางจุฬานะครับที่มีโครงการดีๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทุกท่านที่มีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองที่ส่งน้องๆนะครับ มาเรียนภาษาไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยดนตรีไทยนะครับนาฏศิลป์นะครับ ผู้ที่เป็น มีส่วนร่วมนะครับในการสมทบทุนนะครับ ในการนำครูมาสอนที่นี่นะครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ ถ้าใครจำได้ตั้งแต่วันแรกนะครับผมจะรู้สึกมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับ <laughs> เพราะว่าที่นี่เลี้ยงดีมากๆนะครับดีกว่าตอนอยู่ที่ไทยอีกนะครับเพราะว่าอยู่ที่ไทยเนี่ย ผมไม่เคยได้กินผลไม้ทุกมื้อก่อนกินอาหารนะครับก็คือกินอาหารเสร็จก็เสร็จเลยนะครับสรุปมาที่นี่โอ้โหต้องมีครบเลยครับก็คือของคาวของหวาน ขนมหมดจัดเต็มมากนะครับ ก็ จุกเลยครับแต่ละมื้อ <laughs> อาจารย์วิภาวีนี่มาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ยอาจารย์ก็แบบเป็นโอ้โห นะครับอิ่มทุกคืนทุกวันเลยนะครับ <laughs> ครับก็สนุกสนุกมากนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองนะครับที่ ไว้ใจนะครับไว้ใจคุณครูทั้งที่ว่ายังไม่รู้จักพวกเราเลยนะครับว่าเฮ้ยครูคนนี้เป็นยังไงครูคนนี้ดีหรือเปล่าครูคนนี้จะสอนลูกเราได้ไหมแต่ผู้ปกครองก็ไว้วางใจนะครับให้ส่งบุตรหลานของทุกท่านมาเรียนก็ผมซาบซึ้งน้ำใจมากนะครับก็ดีใจมากตอนที่ผมไปอยู่วัดนู้นก็มีเด็กให้สอนอยู่4คนผมก็ใจแป้วแล้วเอ้าทำไมปีอื่นมีตั้ง10กว่าคนทำไมปีนี้มีแค่แบบ4คนอะไรเนี่ยครับก็สรุป <laughs> ก็อาจจะด้วยเหตุผลอะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าก็ยังดีที่มีมาให้สอนนะครับถ้าว่าผมไปอยู่แล้วก็ไม่มีเด็กมาให้สอนเลยเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็จะไม่รู้ว่าตัวผมเองมาอยู่ที่นี่ทำไมนะครับก็ยังมีเด็กมาเรียนอยู่นะครับ คำพูดอาจจะไม่ค่อยทางการเท่าไหร่นะ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็นะครับขอขอบคุณจากใจจริงนะครับ Thank you very much ครับ
ก็ถือว่าโชคดีนะปีที่แล้วที่วัดมาวานอนนี่17 คนเด็กนักเรียน แต่นักเรียนครู2 ท่านนะ พอมาปีนี้4แล้วก็บางทีบางวันก็เหลือแค่1ก็ถือว่าโชคดีอยู่นะ ที่ได้สอนไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของคุณครูนะครับ ต่อไปก็ขอ เชิญผู้แทน